ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island of Survival ทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นั่นเองเหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆทุกคนไม่ได้มีเรื่องราวอะไรพอดีว่าแบบบ้านผมแตกทุกคนแล้วก็ แบบ เขาเรียกว่าไงก่อนจะแตกอ่ะมันก็ยังนัวๆยิงๆกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกดีผมเลยอยากตัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะอะไรประมาณนี้แล้วกัน คือในเรื่องประมาณว่าเนื้อเรื่องในคลิปประมาณแบบ ต้องเล่าพื้นเพนะคืออย่างประมาณว่าผมไปลงป้องกันมาเว้ยแล้ว มันจะมีเวลา raid ใช่ไหม raid เป็นเวลาอะไรเงี้ยแล้ว เหมือน ผมไปเจอ clan น้องคนหนึ่งที่ผมรู้จักแล้วกันในเซิร์ฟอ่ะก็พิมพ์มีแซะกันไปแซะกันมานี่นั่นนะเบาๆไม่มีอะไรแต่มีจังหวะหนึ่งเว้ยคือ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา raid ตอนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตะคิวอ่ะน้องผมอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้า raid ครึ่งชั่วโมงไม่แตกหรอกอะไรประมาณนี้เว้ยพอบอก raid ครึ่งชั่วโมงไม่แตกหรอกเขามาเลยทีนี้เขามาก่อนเลยทีนี้ ก็คือแตกเลยแหละ <laughs> บ้านแตกอ่ะ เขามา raid อะไรเงี้ยแล้วตอนจังหวะผมเข้าไปคือบิวในอ่ะเขาเข้ามาถึงห้องของบิวในแตกแล้วอ่ะ แต่ว่ามันยังติดบิวนอกไงก็เลยยังนัวๆกันยิงเก็บของยิงกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันสนุกดีก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ไป เสียงปืน โอ้โหโบ โอ้โหห้องบิวไปหมดแล้ว บิวแตก โอ้โหบิวแตกเรียบร้อยทุกคน โอ้โหไปข้างนอกแป๊บเดียวเอง บ้านแตกแล้วอะ ขอหาปืนก่อนได้ไหมเนี่ยอยากได้ลูกปืนนะผมไม่มีลูกปืนเลย มีลูกปืนไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีเลย มันก็เจาะถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหนี่เสียงปืนมาเป็นระยะเลยทุกคน แปะไม่ได้อีก โอ้โหของไปหมดละ ขอปืนขอปืนขอปืนก่อนขอปืนก่อน ขอลูกปืนขอลูกปืนขอลูกปืน ลูกปืนลูกปืนลูกปืนปืนเอื้อ <laughs> ติดมาบ้างปะเนี่ยนี่มันอันนี้เซิร์ฟป้องกันนะทุกคนโอ้โหไม่ติดมาเลย ขอปืนหน่อยไหมเนี่ยขอปืน อยากได้ปืนไว้ยิงหน่อยนะตอนนี้ ผมไม่มีปืน ผมว่าบ้านไม่น่ารอดแล้วล่ะดูทรงแล้วยังไงก็คงแตกแหละ แต่ว่า ยิงเอามันละตอนนี้คิดว่านะ โอเคได้ลูกปืนละได้ปืนละ ปืนหนักก็ไม่มีนะเอาอูซี่นี่แหละ อูซี่ก็เอาได้ โอเค โอเค เกาะเกิดก็ไม่มี ตอนนี้ ของแตกหมดเลยคนนี้คือห้องของห้องบิวไปหมดแล้วเนี่ยทั้งของทั้งบิวเลยนะตอนนี้ที่ยังโอ้เด้งเฉยเลย คือตอนนี้ยังยื้อกันอยู่อ่ะที่ยังยื้อเพราะว่า ยังติดบิวนอกนะทุกคน บิวในไปบินแล้วเนี่ย ยังจะอุตส่าห์เด้งอยู่นะ บ้านก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะผมว่า งงไปหมดแล้วผม ถือไว้ก่อนนะลูกปืน จะได้ยิงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหประเดิมศพแรก ตั้งแต่เข้ามา โอ้โห โดนบ้องปิวเลยเมื่อกี้ เรามีแค่ยูซี่นะครับ เขาอุดมาแบบ อ้าว งั้นพี่เป็นไรอ่ะ อ้าว ไปเลยนะพี่ ของเต็มว่ะแต่ของแบบ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอะ ตอนนี้อยากได้ปืนเกาะ อะไรอย่างงี้มากกว่า พวกนี้ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง เดี๋ยว อัพไป เอ้า ยิงจากไหนวะเนี่ย เขาก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันไม่มีบิวแล้วเนี่ยเขาต้องเอาบิวข้างนอกเนี่ย หรือว่าเขายังคิดว่ามีบิวอยู่ข้างในวะ เดี๋ยวผมเดินติดอะไรวะเนี่ย เหมือนเดินติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ อ้าวไม่ใช่ผิดตัว <laughs> โลกโลก แน่วางระเบิด ไงดีวะวิ่งชาร์จเลยแล้วกันไม่ได้จะเสียอยู่แล้ว นี่แน่นี่แน่ ซ้ำไปเลย โอเคได้ปืนด้วยดี เอ้าเด้งอีกแล้ว น่าเบื่อว่ะ กว่าจะกลับเข้ามาก็เป็นนาทีอ่ะ ของนี่คือเหมือนจะดูเยอะ <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องรออุดอีก เอาเวนไม้หมดชิปเป่งแล้วถอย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  โอ้เละเละเละเรียบร้อย ตะคิวอิงตะคิวอัดบ้องเลยว่ะ นั่นแหละ ไปอัพให้โอเค โอ้ยแหลกแหลก อยู่ดี frame rate ก็ชอบตกหูกี่เท้าวะเนี่ย โคตรเยอะเลย โอ้โห อยากออกไปเล่นข้างนอกว่ะ จะฝ่าไปยังไงดีวะเนี่ย โดนล้อมอ่ะ เอ้านาวี ขอโทษ เป้ามันดูดอ่ะ คือไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย sorry sorry <laughs> ตายเลย ตอนนี้เหลือแค่บิวนอกนะถ้าเขา raid บิวนอกได้แล้วพวกผมก็จบละแต่ก็ยังยื้อกันอยู่อะจนกว่าเขาจะ raid บิวนอกได้นะ เอ้าเด้งอีกแล้ว เบื่อว่ะ เด้งไปกี่ทีแล้ววะเนี่ยสองสามทีแล้วเนี่ย ดูเงียบๆนะตอนนี้ โอ้ไม่เงียบละ เหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาไป raid บิวนอกแล้วมั้ง ผมอยากออกไปยิงเขาข้างนอกนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างออกไปก็ตายขอดูตำแหน่งกัน นี่แน่ เอ้า ประตูปิดก่อนนะ ว่าต้องสวนออกไปเลยว่ะ วัดดวง จังหวะเล่นทีเผลออะ จังหวะทีเผลอ หนึ่งตัว อุ้ยโหเขายิงบ้องกันตรงนู้นว่ะ เดี๋ยวผมขอหาจุดที่ผมคิดว่า จะเล่นได้ก่อนนะ โอ้ยไม่รู้จะไปตรงไหนเลย รู้สึกมั่วไปหมด บินไม่ได้เหรอวะ ติดอะไรวะเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เหลือ6อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะขอที่ก่อน ตรงนี้ได้ป่าวะไม่ได้อะตรงโอ้โหเขาบินมาแล้วว่ะ ยิงก่อน โอเค เหลือแค่6เองเดี๋ยวขอเติมเลือดแป๊บ เฮ้ยตรงนี้น่าจะเล่นได้ ดียังมีหลอดยา เติมเลือดให้เต็มอ่ะ เดี๋ยวค่อยออกไปบวชนั้นเหมือนจะเริ่มตั้งหลักข้างนอกได้บ้างละ ใครวิ่งมาวะ ป้องกันแบบของมันติดกลับไปด้วยอ่ะ มันต่อมันเติมได้มันเติมง่ายนะผมว่า แค่ตายแล้วก็วางเตียงแล้วก็รีบๆกลับมาเติมนี่ไงตายหนึ่ง นี่ตายสอง ไม่น่าจะเคลียร์หมด <laughs> ยิงเอามันแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเขาพยายามจะเจาะเข้าไปให้ได้แล้วอะ ตาย ตรงนู้นก็มี เกาะหายไปเนี่ย น่าจะเกาะหายนัดละ19อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอตัวนั้นก่อนโอเคตาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> โคตรฟุกเลย ดูเลือดดิเหลือ2เองอะ โอ้ช็อตนี้บอกเลยดวงล้วนๆ เขายิงไม่โดนเฉยเลย เหลือแต่ยาเล็กแล้วอะ บินอีกแล้ว โอเคตาย มาเติมกันไวมาก ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง โอ้ โอ้ไม่ทันละ เรียบร้อย เอื้อ
Follow me. Follow me.
โยนของทิ้งละ โอ้เขาไล่รื้อบ้านแล้ววะ โอ้โหได้ยินเสียงรื้อบ้านแล้ว เดี๋ยว ทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหจะรื้อออกก็ไม่ได้ โอ้ยจังหวะสุดท้าย จังหวะสุดท้ายแล้วทุกคน ตายรอบนี้คือจบละ มา พร้อม หนึ่งสอง สาม เอือ โอเคเต็มที่แล้วทุกคน <laughs> สุดแล้ววะ ไม่ไหวละ บ้านแตกครับทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะไปลงเซิร์ฟอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ FC เยอะมาลงเขาก็ มาต้อนรับผมอย่างดีอะทุกเซิร์ฟตอนนี้นะแทบจะย้ายเซิร์ฟวันละเซิร์ฟเลยผมอะ ก็เซิร์ฟหน้าผมจะไปลงที่ไหนก็เดี๋ยวรอรบกวนติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงด้วยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับผม